Hello and welcome to our Daily Gospel Truth Bible Study.
สวัสดีนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่การศึกษาพระคัมภีร์ด้วยความจริงของข่าวประเสริฐนะครับ
We're so glad that you have joined us to hear the Word of God.
เรารู้สึกดีใจนะครับที่วันนี้คุณมาศึกษาถ้อยคำของพระเจ้าร่วมกันกับเรา
Today I want to talk to you about the Holy Spirit again.
วันนี้ผมเองก็อยากจะแบ่งปันกับคุณในเรื่องของพระวิญญาณบริสุทธิ์อีกครั้งหนึ่งนะ ครับ
And really in our Christian life, it's important to know the Holy Spirit.
เพราะว่าในชีวิต Christian มันเป็นเรื่องสำคัญมากๆเลยที่เราจะต้องทำความรู้จักกับพระวิญญาณบริสุทธิ์ด้วย
To have a biblical understanding of what is the role of the Holy Spirit in our lives.
เพื่อเราจะได้มีความเข้าใจให้ตรงกันกับพระคัมภีร์นะคะว่าบทบาทของพระวิญญาณบริสุทธิ์นั้นน่ะในชีวิตของเราทุกวันนี้เป็นยังไง
There is a reason why Jesus gave us His Spirit, the Holy Spirit, in our lives.
มันก็มีเหตุผลนะคะว่าทำไมพระเยซูคริสต์ถึงได้ให้พระวิญญาณของพระองค์ก็คือองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์เนี่ยเข้ามาอยู่ในชีวิตของเรา
And so to know the Holy Spirit
ดังนั้นการที่เราจะได้รู้จักกับพระวิญญาณบริสุทธิ์
is a very, very important thing in our Christian life.
จึงเป็นสิ่งที่มีความสำคัญมากๆในชีวิต Christian ของเรา
And so let's look at John 14:26.
ถ้าเรามาดูในยอห์นนะครับบทที่14ข้อ26
It says, But the Comforter, which is the Holy Spirit, whom the Father will send in my name, he shall teach you all things and bring all things to your remembrance, whatsoever I've said unto you.
แต่องค์ผู้ช่วยคือพระวิญญาณบริสุทธิ์ซึ่งพระบิดาจะทรงใช้มาในนามของเรานั้นจะทรงสอนท่านทั้งหลายทุกสิ่งและจะให้ท่านระลึกถึงทุกสิ่งที่เราได้กล่าวไว้แก่ท่านแล้ว
Now, what's interesting is this,
สิ่งที่น่าสนใจตรงนี้ก็คือ
that both Jesus and the Heavenly Father
ทั้งพระเยซูและก็พระบิดาแห่งฟ้าสวรรค์ของเรา
has given us the Holy Spirit to help us.
ได้ให้พระวิญญาณบริสุทธิ์กับเราเพื่อจะคอยช่วยเหลือเรานะ ครับ
It is indeed one of the greatest gifts we have received from God.
และตรงนี้ถือว่าเป็นของขวัญของประทานที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่เราได้รับจากพระเจ้าด้วย
Think about that.
ลองคิดดูดีๆ นะครับ
The same Spirit that worked in the life of Jesus
พระวิญญาณองค์เดียวกันนะครับที่เคยทำงานในชีวิตของพระเยซูมาก่อน
is now working in our lives, has been given to us.
ตอนนี้เนี่ยพระเจ้าได้มอบให้กับเราและก็ได้ทำงานอยู่ในชีวิตของเราด้วย
And so we should live our lives dependent on the Holy Spirit every day.
ดังนั้นเราเองก็ควรจะดำเนินชีวิตด้วยการพึ่งพาพระวิญญาณบริสุทธิ์ทุกๆวันนะ ครับ
Now, there's one thing I want to point out from this verse,
แต่มันมีอย่างหนึ่งที่ผมอยากจะชี้ให้คุณเห็นจากข้อพระคัมภีร์ข้อนี้
which is this.
ก็คื
It says, He shall teach you all things.
อพระองค์นั้นจะคอยสอนท่านทั้งหลายทุกสิ่ง
He shall teach you all things.
พระองค์จะคอยสอนท่านทั้งหลายทุกสิ่งเลยนะครับ
Now think about this.
ให้คุณลองคิดดูดีๆนะครับ
One of the works of the Holy Spirit in our lives
การงานอย่างหนึ่งของพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่อยู่ในชีวิตของเรา
is to teach us
ก็คือการคอยสอนเรา
about Everything
เกี่ยวกับทุกเรื่องอยู่แล้ว
concerning God's plan and God's purpose and God's will in our lives.
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องแผนการของพระเจ้าจุดประสงค์หรือน้ำพระทัยของพระองค์สำหรับชีวิตของเรานะครับ
Without the Holy Spirit,
เพราะถ้าไม่มีพระวิญญาณบริสุทธิ์
we cannot know God.
เราไม่มีทางรู้จักพระเจ้าได้ เลย
We cannot know the Word of God.
เราไม่มีทางรู้จักถ้อยคำของพระเจ้าได้
Definitely, we cannot know the will of God and the plan of God and the purpose of God.
แล้วแน่นอนนะคะว่าเราไม่มีทางรู้เกี่ยวกับน้ำพระทัยของพระเจ้าแผนการและจุดประสงค์ของพระองค์
It is through the Holy Spirit
แต่โดยผ่านทางพระวิญญาณบริสุทธิ์นี่แหละนะครับ
that the Heavenly Father teaches us all things.
ที่พระวิญญาณแห่งฟ้าสวรรค์เนี่ยสามารถที่จะสอนเราได้ในทุกสิ่งทุกอย่าง
Now think about this.
ให้คุณลองคิดดูนะครับ
It means
นั่นหมายความว่า
that the Holy Spirit can teach us the Bible.
พระวิญญาณบริสุทธิ์สามารถที่จะสอนพระคัมภีร์กับเราได้นะครับ
And here's a simple thing we can do.
และอันนี้ก็เป็นอะไรง่ายๆที่เราสามารถจะทำได้ด้วย
Every time you open the scriptures,
ทุกครั้งที่คุณเปิดพระคัมภีร์ออกมา
say, Holy Spirit, teach me.
และให้คุณอธิษฐานบอกพระวิญญาณบริสุทธิ์ขอพระองค์สอนลูก ด้วย
If you read a verse
ถ้าคุณอ่านสักข้อหนึ่ง
and you don't quite understand it,
แล้วคุณอ่านไปก็รู้สึกไม่ค่อยเข้าใจเท่า
say, Holy Spirit, help me understand it.
ไหร่ ให้คุณบอกว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์ช่วยให้ลูกเข้าใจตรงนี้ด้วย
If there's a verse you are familiar, but you need deeper understanding,
แต่ถ้าอาจจะมีบางข้อพระคัมภีร์ที่คุณก็เข้าใจความหมายอยู่ดีแล้วแหละก็คุณก็สามารถขอให้พระองค์ให้ความหมายกับคุณที่ลึกซึ้งมากขึ้น ได้นะครับ
And ask the Holy Spirit.
ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ได้ เลย
It says here the Holy Spirit is here to teach us all things.
เพราะในข้อนี้บอกว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์เนี่ยอยู่กับเราเพื่อจะคอยสอนเราในทุกเรื่องนะครับ
One preacher said this.
มีนักเทศน์ท่านหนึ่งได้บอกว่า
It's good to study the Bible in Greek.
ก็ดีนะครับที่เราจะศึกษาพระคัมภีร์เป็นภาษากรีก
It's good to study the Bible in Hebrew.
แล้วก็เป็นเรื่องที่ดีที่จะศึกษาพระคัมภีร์จากฉบับฮีบรู
But he says the best way to study the Bible
แต่เขาบอกว่าวิธีที่ดีที่สุดในการศึกษาพระคัมภีร์
is to study in the Holy Spirit.
คือศึกษาพระคัมภีร์ในพระวิญญาณ บริสุทธิ์
The Holy Spirit wrote this Bible.
เพราะอย่าลืมสิว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์เป็นคนที่เขียนพระคัมภีร์ นี้
So he knows the meaning, he knows the interpretation.
ดังนั้นพระองค์รู้ว่าตรงนี้เนี่ยมันมีความหมายยังไงเราจะตีความหมายให้ถูกต้องเชื่อมโยงกันยังไง บ้างนะ ครับ
Remember this, when you read the Bible just with your head,
คืออย่าลืมนะครับถ้าเกิดว่าคุณอ่านพระคัมภีร์ตามสมองของคุณเองเนี่ย
you will not understand it.
คุณไม่มีทางเข้าใจหรอก
You have to read the Bible with the help of the Holy Spirit.
คุณจำเป็นต้องอ่านพระคัมภีร์ด้วยความช่วยเหลือของพระวิญญาณบริสุทธิ์
Take a scripture,
อาจจะดึงข้อพระคัมภีร์ออกมาสักข้อหนึ่ง
meditate on it,
แล้วก็ใคร่ครวญ ทบทวนถึงข้อนั้นอยู่
and say,
เสมอ
Holy Spirit, help me.
แล้วก็บอกพระวิญญาณบริสุทธิ์ช่วยลูกด้วยสิ
What does it mean?
อธิบายให้ลูกฟังหน่อยว่ามันหมายความว่ายัง
And how can I apply this in my life?
ไง แล้วช่วยบอกลูกนิดนึงว่าลูกจะเอาความจริงตรงนี้ไปใช้ในชีวิตได้ยังไง
I'm telling you, the Holy Spirit will make the light shine.
ผมบอกเลยนะคะว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์จะทำให้สิ่งตรงนี้มันมีความสว่างเกิดขึ้น
The Holy Spirit
พระวิญญาณบริสุทธิ์
will give you the ability to apply the truths of the Word of God in your daily life.
จะคอยบอกคุณสอนคุณว่าคุณสามารถจะเอาความจริงตรงนี้ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตได้ยังไง
I like it. It says He's here to teach us all things.
ผมชอบนะครับตรงนี้บอกว่าพระองค์เนี่ย คอยสอนเราในทุกเรื่องจริงๆถ้าคุณเป็นสามี
If you're a husband, the Holy Spirit can teach you how to be a godly husband.
พระวิญญาณบริสุทธิ์ก็สามารถจะสอนคุณได้นะว่าคุณจะเป็นสามีตามแนวทางของพระเจ้าได้ยัง ไง
He will teach you
พระองค์จะคอยสอน คุณ
how to love your wife, how to lead your wife,
ว่าคุณจะนำภรรยายังไงแสดงความรักกับภรรยาแบบไหนนะ ครับ
how to lead your children,
แล้วพระองค์เองจะนำแล้วคุณเองเนี่ยจะนำลูกๆแบบไหน
how to do your work.
แล้วคุณจะทำการงานต่างๆของคุณได้ยัง ไง
You don't have to live in your own strength.
คุณไม่จำเป็นต้องดำเนินชีวิตด้วยกำลังของคุณเอง เลย
Ask the Holy Spirit to teach you.
ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ให้สอนคุณสิ
If you're a wife,
ถ้าคุณเป็นภรรยา
the Holy Spirit will teach you,
พระวิญญาณบริสุทธิ์ก็จะสอนคุณ
how to be a wife that supports your husband,
ว่าคุณจะเป็นภรรยาที่ให้การสนับสนุนกับสามีได้ยังไง
how to be a godly mother to your children.
แล้วคุณจะเป็นคุณแม่ที่สอนลูกๆตามแนวทางของพระเจ้าได้ ยังไง
The Holy Spirit will teach you how to be a good example to other women around you.
คือพระวิญญาณบริสุทธิ์จะสอนให้คุณเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับผู้หญิงที่อยู่รอบตัวคุณ
If you're a student,
ถ้าคุณเป็นนักเรียน นักศึกษา
ask the Holy Spirit to help you.
ก็ให้คุณขอให้พระวิญญาณบริสุทธิ์เนี่ยสอนคุณ
Don't just say,
อย่าบอ กว่า
oh, my IQ is low.
โอ๊ยฉันเนี่ย IQ ต่ำ
I'm not as smart as other people.
ฉันก็ไม่ได้ฉลาดเหมือนคนอื่น
Maybe in the natural, that's true.
ถ้าเราพูดกันถึงพันธุกรรมอะไรต่างๆมันอาจจะเป็นจริงก็ได้นะครับ
But you have the Holy Spirit.
แต่ลืมสิว่าในชีวิตของคุณคุณมีพระวิญญาณ
And here,
บริสุทธิ์
the scripture says the Holy Spirit can teach you what? All things.
และตรงนี้พระคัมภีร์บอกว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์สามารถจะสอนคุณได้ทุกเรื่องนะ ครับ
If you're a businessman,
ถ้าคุณเป็นนักธุรกิจ
you can ask the Holy Spirit to help you.
คุณก็ขอให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ช่วยคุณได้
Don't you believe that the Holy Spirit knows everything about business?
คุณเชื่อไหมว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์รู้เรื่องของธุรกิจด้วยนะ
Of course He does.
แน่นอนพระองค์รู้อยู่ แล้ว
And I'm not saying
แต่ผมไม่ได้หมายความ ว่า
that the Holy Spirit will, talk to you in an audible voice all the time.
พระวิญญาณบริสุทธิ์จะพูดกับคุณด้วยเสียงที่คุณได้ยินด้วยหูตลอด เวลานะครับ
But when you live dependent on the Holy Spirit,
แต่เมื่อคุณเองดำเนินชีวิตโดยการพึ่งพาพระวิญญาณบริสุทธิ์
He will give you an idea in your heart, in your mind.
คือพระองค์จะใส่แนวความคิดที่มันสร้างสรรค์ดีๆเข้ามาในความคิดจิตใจของคุณ
And sometimes we think it's not supernatural because we think it's our own thought, it's our own idea.
และหลายๆครั้งเองที่เราก็ไม่รู้ว่านี่มันเป็นเรื่องที่เหนือธรรมชาติเพราะเราคิดว่ามันเกิดมาจากความคิดหรือความไอเดียของเราเองไง
Because we think if the Holy Spirit speaks to me, He'll have to speak to me in a supernatural voice.
เพราะเรามักจะคิดว่าถ้าพระวิญญาณบริสุทธิ์พูดกับฉันพระองค์ก็ต้องพูดกับฉันด้วยเสียงสิ
No, that's not always true.
มันก็ไม่ได้เป็นจริงตามนั้นเสมอไปนะครับ
Many times, He will give an idea, a thought,
หลายๆครั้งเองเนี่ย คือพระองค์จะใส่เป็นเหมือนความคิดแนวไอเดียอะไรบางอย่าง
a way out.
หรือว่ามันเป็นทางออกให้กับเรา
He will tell you to do things
พระองค์อาจจะบอกให้คุณทำอะไรบางอย่าง
that will produce great results.
แล้วก็จะทำให้เกิดผลลัพธ์ที่ดีขึ้นกับคุณ
That's how He teaches us.
นั่นก็คือวิธีที่พระองค์คอยสอนเรา
Even in pastoring,
แม้แต่ในการเป็นศิษยาภิบาล
He will teach us.
พระองค์ก็คอยสอนเรา
Pray for that person today.
ว่าวันนี้อธิษฐานเผื่อคนนี้หน่อย
Pray for healing today.
วันนี้อธิษฐานเผื่อการหายโรค
Or pray for such and such things today.
หรือว่าวันนี้อธิษฐานเผื่อเรื่องนั้นเรื่องนี้นะ ครับ
Talk to that person about this.
หรือว่าลองคุยกับคนนี้เกี่ยวกับเรื่องนี้ดู
The Holy Spirit will teach us in ministry too.
พระวิญญาณบริสุทธิ์ก็จะสอนเราในด้านการรับใช้ด้วย
So thank God
ขอบคุณ พระเจ้า
that we don't have to do life in our own strength and our own knowledge.
ที่เราไม่จำเป็นต้องดำเนินชีวิตด้วยกำลังหรือความรู้ของตัวเราเอง
He will teach us all things.
เพราะพระองค์จะคอยสอนเราในทุกอย่าง
Jesus was encouraging the disciples when he said this.
แล้วตอนที่พระเยซูพูดแบบนี้เนี่ยพระองค์กำลังเหมือนให้กำลังใจหรือหนุนใจเหล่าสาวก อยู่นะครับ
Because the disciples were sad and afraid.
เพราะว่าเหล่าสาวกตอนนี้เนี่ยทั้งรู้สึกเสียใจแล้วก็กลัวไง
Because Jesus told them, I'm leaving.
เพราะพระเยซูไปบอกกับเขาว่าพระองค์กำลังจะจากไปแล้ว
For 3.5 years, they've been walking with Jesus.
3 ปีครึ่งนะครับที่เขาได้ใช้ชีวิตร่วมกับพระเยซู
They left everything.
เขาก็เหมือนยอมละทิ้งทุกสิ่งทุกอย่าง
They left their job. Everything they knew, they left it.
ไม่ว่าจะเป็นงานเป็นอาชีพอะไรต่างๆเนี่ยเขาก็ละทิ้งมาหมด
And they walked with Jesus.
ตัดสินใจมาเดินหรือดำเนินชีวิตกับพระ เยซู
And now Jesus is saying, I'm leaving.
แต่ตอนนี้พระเยซูบอกว่าเรากำลังจะไปแล้วนะ
Of course, they were sad, they were confused, they were afraid.
เขาก็เริ่มรู้สึกเสียใจนะครับทั้งงงแล้วก็ทั้งกลัวด้วย
And here's where Jesus said, don't worry.
พระเยซูก็เลยบอกว่าไม่ต้องกังวลหรอกนะ
I will give you the Comforter, the Holy Spirit.
เดี๋ยวเราจะให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ซึ่งเป็นผู้ที่จะคอยปลอบประโลมใจ ท่าน
And He will teach you all things.
และพระองค์จะเป็นผู้ที่คอยสอนท่านในทุก สิ่ง
He will help you remember everything I taught you.
และพระองค์ก็จะคอยช่วยท่านระลึกถึงสิ่งต่างๆที่เราเองได้เคยสอนหรือกล่าวไว้กับท่านแล้ว
And they knew how the Holy Spirit helped them.
และเขาก็รู้นะคะว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์เนี่ยช่วยเขายังไง
Because in the book of Acts,
เพราะในหนังสือกิจการ
you see the apostles relying on the Holy Spirit, depending on the Holy Spirit in everything they did.
คุณก็จะเห็นว่าเหล่าอัครทูตนะครับเขาได้พึ่งพาแล้วก็เหมือนกับว่าวางใจพระวิญญาณบริสุทธิ์ในทุกสิ่งทุกอย่างที่พวกเขา ทำ
In fact, all the New Testament writers,
จริงๆแล้วผู้ที่บันทึกพันธสัญญาใหม่ทั้งหมด
they could write all these details, all this revelation and truth by the help of the Holy Spirit.
เขาก็สามารถที่จะบันทึกรายละเอียดหรือความจริงต่างๆลงไปได้ก็ด้วยความช่วยเหลือที่มาจากพระวิญญาณบริสุทธิ์นั่นแหละ
Matthew, Mark, Luke, and John,
มัทธิวมาระโกลูกาและก็ยอห์นนะ ครับ
they did not write it in their own wisdom.
เขาไม่ได้เขียนด้วยสติปัญญาหรือว่าความจำของตัวเอง เลย
The Holy Spirit taught them. The Holy Spirit helped them remember.
พระวิญญาณบริสุทธิ์คอยสอนเขาแล้วก็ช่วยเขาระลึกถึงสิ่งต่างๆที่เคยเกิดขึ้น
Paul
เปาโล
and Peter
หรือว่าเปโตร
and all the other books
แล้วก็รวมไปถึงหนังสือเล่มอื่นๆที่คุณอ่านจากในพันธสัญญา
that you read in the New Testament,
ใหม่
the Holy Spirit revealed to them. The Holy Spirit showed them and taught them.
พระวิญญาณบริสุทธิ์เนี่ยได้ทำให้เขาระลึกถึงสิ่งเหล่านั้นพระองค์เปิดเผยแล้วก็คอยสอนพวก เขา
They helped them remember all the truths they learned.
ช่วยให้เขาเนี่ยจดจำได้ถึงความจริงต่างๆที่เขาได้เรียนรู้ไปแล้ว
The Holy Spirit cannot be seen with our eyes.
พระวิญญาณบริสุทธิ์เป็นผู้ที่เราไม่สามารถจะเห็นได้ด้วยตาของ เรานะครับ
But He's the greatest, greatest teacher living in our lives.
แต่พระองค์ทรงเป็นครูที่เก่งเฉลียวฉลาดที่สุดและพระองค์เองก็อยู่ในชีวิตของเรา
So I'm asking you today,
วันนี้ผมก็เลยอยากจะขอคุณนะครับ
don't live life in your own strength.
อย่าไปดำเนินชีวิตด้วยกำลังของตัวเอง เลย
The Holy Spirit is in you to help you, to teach you all things.
พระวิญญาณบริสุทธิ์อยู่ภายในคุณเพื่อจะคอยสอนคุณแล้วก็คอย แนะนำคุณในทุกๆเรื่องอยู่แล้ว
There were many times,
มันก็มีหลายๆ ครั้ง
I would read a scripture, study a scripture,
ที่ผมอาจจะอ่านจากพระคัมภีร์ศึกษาในข้อพระ คัมภีร์
and I would not understand the meaning.
และผมก็ไม่เข้าใจในความหมาย
Sometimes it doesn't make sense at all.
บางครั้งอ่านแล้วมันก็ไม่เข้าใจเลยจริงๆ อ่ะ
And I will ask the Holy Spirit, help me.
ผมก็จะขอให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ช่วยผม
For my own benefit first,
คือตอนแรกเนี่ยมันก็ต้องเพื่อประโยชน์ส่วนตัวของผม ก่อนอยู่แล้ว
and so that I can also teach to others.
เพื่อที่ผมจะสามารถเอาความจริงหรือความหมายที่ถูกต้องตรงนี้ไปสอนคนอื่นต่อได้
And sometimes I don't get the revelation right away.
แต่บางครั้งผมก็ไม่ได้รับคำตอบหรือว่าการเปิดเผยความจริงทันทีทันใดหรอกนะ ครับ
Sometimes in few days' time, in few weeks,
บางครั้งอาจจะ 2-3 วันผ่านไปหรือ 2-3 อาทิตย์ผ่านไป
the Holy Spirit will show me the meaning.
พระวิญญาณบริสุทธิ์ค่อยๆเปิดเผยความหมายตรงนี้กับผม
Sometimes through a thought that comes,
หรือบางครั้งมันอาจจะเกิดขึ้นโดยผ่านทางความคิดของเรา
or a picture that happens in the heart,
หรือว่าอยู่ๆมันอาจจะมีภาพอะไรบางอย่างเกิดขึ้นในใจของเรา
or sometimes it is through other ministers when they explain the same verse.
หรือว่าบางครั้งอาจจะเกิดจากผู้รับใช้ท่านอื่นในขณะที่เขาสอนแล้วเขาก็อธิบายความหมายของข้อนี้
But the source is the Holy Spirit, you see.
แต่อย่าลืมนะครับว่าแหล่งทั้งหมดนั้นก็คือพระวิญญาณบริสุทธิ์
So believe in what Jesus said here.
ก็อยากให้คุณเนี่ยเชื่อในสิ่งที่พระเยซูคริสต์ได้พูดเอา ไว้ตรงนี้
The Holy Spirit
ว่าพระวิญญาณ บริสุทธิ์
will teach you all things.
จะคอยสอนคุณในทุกเรื่องนะครับ
Business people,
นักธุรกิจทั้งหลาย
depend on the Holy Spirit.
ให้คุณพึ่งพาพระวิญญาณ บริสุทธิ์นะครับ
He will teach you
พระองค์จะคอยสอนคุณ
how to succeed.
ว่าคุณจะประสบความสำเร็จยังไง
He will teach you
พระองค์จะคอยสอนคุณ
how to increase even in a bad economy.
ว่าคุณจะเห็นการเพิ่มพูนทางธุรกิจเกิดขึ้นอย่างไรนะครับถึงแม้เศรษฐกิจจะไม่ดีก็ตาม
Ministers,
ผู้รับใช้ทั้งหลาย
depend on the Holy Spirit.
ให้คุณพึ่งพาพระวิญญาณบริสุทธิ์พระองค์จะสอนคุณ
He will teach you how to lead people.
ว่าคุณเนี่ยจะนำผู้คนได้ยังไง
He will teach you
พระองค์จะคอยสอนคุณ
how to grow your ministry.
ว่าคุณจะทำยังไงให้พันธกิจรับใช้ของคุณเติบโต ขึ้น
Because the Holy Spirit is a genius. He knows all things.
เพราะพระวิญญาณบริสุทธิ์เป็นอัจฉริยะนะครับและพระองค์เองก็รู้ทุกอย่างด้วย
Just like Jesus said,
เหมือนอย่างที่พระเยซูคริสต์ได้พูดเอา ไว้
the Holy Spirit will teach you all things.
ว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์จะทรงสอนท่านทั้งหลายทุกสิ่งนะครับ
So receive Him
ดังนั้นเปิดใจรับพระองค์เถอะครับ
as the greatest teacher in your life.
ในฐานะที่จะเป็นครูที่เก่งที่สุดในชีวิตของคุณ
Let's pray.
ให้เราอธิษฐานด้วยกันนะครับ
Thank you, Holy Spirit,
ขอบคุณพระวิญญาณบริสุทธิ์
for your presence in my life.
สำหรับการทรงสถิตของพระองค์ในชีวิตของลูก
Today I receive you
และวันนี้ลูกเปิดใจต้อนรับพระองค์
as my greatest teacher.
ในฐานะเป็นครูที่เก่งที่สุด
Teach me,
ขอพระองค์สอนลูก
show me.
เปิดเผยกับ ลูก
I depend on you.
ลูกขอพึ่งพาพระองค์
Thank you
ขอบคุณ พระองค์
for leading me and guiding me
ที่พระองค์คอยนำลูกและชี้ทางให้ลูกอยู่เสมอ
in every area of my life.
ในทุกๆด้านของชีวิตลูก
In Jesus' name.
ในพระนามของพระเยซูเอเมน
Amen. Well, don't forget to share this message with someone.
อย่าลืมที่จะแบ่งปันคำเทศนาเรื่องนี้กับใครบางคนด้วยนะครับ
People need to know the work of the Holy Spirit.
เพราะผู้คนจำเป็นต้องได้รู้เกี่ยวกับการงานของพระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับ
We'll see you again next time.
เราจะพบกันใหม่ในครั้งต่อไปนะครับ
God bless you.
ขอพระเจ้าอวยพรนะครับ
Thank you so much for following our teaching ministry on our YouTube channel.
ขอบคุณมากๆเลยนะครับที่มาติดตามฟังคำเทศนาและการสอนของเราผ่านทางช่อง YouTube นะครับ
It is such a joy and an honor for us to bring the truths of the gospel into your life.
เรารู้สึกดีใจและมีความสุขมากๆที่มีโอกาสนำความจริงของข่าวประเสริฐมาแบ่งปันกับคุณ
Please subscribe to our channel
อย่าลืมที่จะกด subscribe ด้วยนะครับ
and also click the bell icon
แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน
so that you can receive notification when new sermons are uploaded.
เพราะว่าคุณจะได้ไม่พลาดคำเทศนาใหม่ๆนะครับ
We know for sure that through the Word of God,
และเราก็มั่นใจมากเลยว่าโดยผ่านทางถ้อยคำของพระเจ้า
you'll walk in victory and God's purpose for your life.
จะทำให้คุณสามารถดำเนินชีวิตอยู่ในชัยชนะและจุดประสงค์ของพระเจ้าได้